สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาดูผู้พิทักษ์เส้นทึบ อีกที่นะครับอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้จะเป็นที่ ใต้วิภาวดีหลักสี่ ตรงนี้จะเป็นที่ใต้วิภาวดีหลักสี่นะครับข้ามหลักสี่ จะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ประมาณ3นายนะครับ3นาย ตรงนี้ก็อีกที่นะครับ ตรงหลักสี่อีกที่นึงนะตรงนี้ก็ประจำนะครับประจำตรงนี้อยู่ประจำทุกวัน ทุกวันนะครับ ท่านจะยืนอยู่ทุกวันประจำ ยืนอยู่ทุกวันประจำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆครับใกล้ๆนะ ท่านจะอยู่ทุกวันประจำตรงนี้ก็เป็นอีกแหล่งครับที่จับเส้นทึบอีกแหล่งนะ ตรงนี้ข้ามไปจะเป็น แยกหลักสี่ ใต้สะพาน วิภาวดีใต้สะพานหลักสี่ ตรงนี้ก็อีกที่นะครับที่ เราผ่านมาเจอ เป็นใต้สะพานหลักสี่นะหลักสี่ จราจรกลางครับ ตรงนี้ก็ยืนเก็บทุกวันนะครับประจำ ประจำนะครับอันนี้ก็อีกที่นะครับนี่ประจำอันนี้ก็ประจำ ว่า ตรงนี้ประจำครับ เป็นการยืนรอดักครับยืนรอครับคุณรอ ประชาสัมพันธ์พี่น้องครับเส้นวิภาวดีหลักสี่เส้นนี้นะครับเส้นหนึ่ง ซ้ายนี่เลนสองครับเลนหนึ่งเลนสองก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าหลักสี่นะครับ ถ้าท่านเลี้ยวออกมาท่านจะเจอนะครับนี่เจ้าหน้าที่ยืนรอครับให้บริการ เส้นทึบ อีกหนึ่งที่ นะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด3นายครับ3นายยืนรออยู่3นาย เส้นนี้ประจำโดนกันเยอะครับส่วนมากจะโดนกันเยอะ เส้นนี้จะโดนเยอะสุดครับ ไหนครับอันนี้คือจุดที่2นะครับ สวัสดีพี่ๆเลยนะครับเราผ่านมาผ่านเจอแล้วก็นำเสนอก็แนะนำนำเสนอเส้นทึบผ่านไปผ่านมาก็เจอ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะโดนประจำครับที่ประจำ เราก็มาดูการปฏิบัติหน้าที่นะผ่านมาเจอก็แวะเยี่ยมชมนำเสนอนะ นำเสนอครับ ตอนนี้แดดไม่ร้อนครับแดดไม่ร้อนอยู่ใต้สะพานใต้สะพานข้ามแยกหลักสี่ มุ่งหน้าบางเขน มุ่งหน้าหลักสี่ อยู่ใต้สะพานครับร่มครับ ยืนได้ทั้งวันครับยืนได้ทั้งวันตรงนี้จะยืนได้ทั้งวัน นะครับ อย่างนี้จะยืนได้ทั้งวันแล้วครับ เราก็ ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนและรับทราบนะครับเส้นทึบนะครับ มุ่งหน้าวิภาวดีแยกหลักสี่นะครับข้ามแยกหลักสี่นะ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับอีกหนึ่งจุด ที่เจ้าหน้าที่จะยืนรอ ผ่าเส้นทึบ ประชาสัมพันธ์ง่ายพี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงครับหลีกเลี่ยงครับเลน1เลน2ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับเลน1เลน2ครับ สวัสดีพี่ด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับที่เข้ามารับชม ผ่านมาเจอพอดีครับเนี่ยนะครับ โอ้อันตรายครับเนี่ย ท่านมายืน เหตุกลางทางนะครับ เห็นไหม ดูครับ เนี่ยเรียกเขาเบรกแล้วก็ให้เขาไป คืออะไรครับเห็นไหม รถวิ่งมาแรงๆครับเรียกเขาเบรก แล้วก็ให้เขาไป นี่นะครับเราดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้รถเยอะครับรถเยอะเส้นวิภาวดีรถเยอะ รถเยอะมาก ครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเส้นนี้นะครับวิภาวดีครับ ขยันขันแข็งครับ ยืมเก็บทุกวันครับเก็บทุกวัน ตรงนี้เก็บทุกวันเลยครับ ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์นี่เจอประจำครับ ที่เดิมครับเจอประจำตรงนี้จะเจอประจำเลย เส้นนี้จะเจอประจำ นะครับ เส้นนี้จะเจอประจำเห็นไหม ทุกวันครับ ตรงนี้จะเป็นป้อมนะครับเขตป้อมสน.วิภาวดีเป็นป้อมอยู่ครับข้างในเป็นป้อม นะตรงนี้จะเป็นป้อม ครับ รถเริ่มใช้หนาแน่นครับเส้นนี้รถเยอะครับรถเยอะรถเยอะมากเส้นนี้รถเยอะมาก เส้นนี้รถเยอะมากครับ สวัสดีด้วยนะครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ครับแป๊บนึงครับอ่านคอมเมนต์แป๊บนึง ดีผ่านมาเจอครับส่งของก็เลยแวะมาครับแวะมาเยี่ยมชม ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับ มาเยี่ยมชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ครับ เห็นเจ้าหน้าที่ยืนขยันขันแข็งครับยืนทั้งวันเลยครับนี่ยืนทั้งวันเราก็มาให้กำลังใจนะนำเสนอ ความขยันเห็นไหมความขยัน ความขยันเส้นทึบมันจะยืนผู้ปัดตรงนี้ประจำที่ประจำครับ นะครับ อันนี้เราไม่โพสต์ไปครับมีประชาชนเดินออกมาจากในรถนะ พูดคุยกับเจ้าที่อยู่เราก็ไม่อยากเห็นหน้านะเอา ขอบๆหน่อยแล้วกัน นะครับ วันนี้รับเสนอเราก็มาดูครับดูก่อนครับดูการปฏิบัติหน้าที่ไปนะ เรามาดูการปฏิบัติหน้าที่ มีทั้งหมดเจ้าหน้าที่อยู่3ขั้นนะครับ3ขั้นยืนรออยู่3ขั้นนะ ยืนรออยู่3ขั้น เจ้าหน้าที่ยืนรออยู่3ขั้นเห็นไหม ของโน้นก็ น่าจะเป็นรถส่วนตัวนะมอไซค์รถเก๋งจอดอยู่บนฟุตบาทเนี่ยนะ น่าจะเป็นรถของเจ้าหน้าที่นะ เนี่ย จะมีรถเก๋งน่าจะเป็นรถเก๋งของเจ้าหน้าที่หรือไม่ผมไม่ทราบนะจอดอยู่บนฟุตบาทเห็นไหม ที่จอดรถเนี่ยครับ ดูไปนะครับปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับ ตอนนี้เหลืออีก2นายครับเหลืออีก2นายนะกำลังปฏิบัติหน้าที่อีก2นาย อีกนายนึงน่าจะพัก กินน้ำกินข้าวก่อนนะตอนนี้เหลือเจ้าหน้าที่อยู่2นาย ตรงนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับทุกวันครับประจำเลยครับหลักสี่ตรงนี้ จะประจำเลยเห็นประจำทุกวัน ไม่มีพลาดครับไม่มีพลาดตรงนี้จะประจำทุกวันเห็นไหม ยืนประจำทุกวัน แต่ตรงนี้รถใช้เยอะครับ ได้ครับตรงนี้ร่มตลอดครับไม่ต้องกลัวแดดครับโอ้นี่ดูร่มเนี่ยกลัวแดดได้ไงครับเนี่ย สะพานนี่ครับ ร่มเย็นครับข้างในร่มเย็น ยืนทั้งวันยังได้ครับเนี่ยตรงนี้เป็นร่มมาก เราเหรอเดี๋ยวดูการทำงานสักพักนะครับดูการทำงานสักพักโครงการออกใบสั่ง โครงการออกใบสั่งของเจ้าหน้าที่ไปแล้วครับ มีผ่านมาเจอก็เลยนำเสนอหน่อยครับนำเสนอ ตรงนี้จะมีอยู่2ที่นะครับ มีแยกข้ามแยกหลักสี่กับข้ามแยกเกษตรนะข้ามแยกเกษตรสะพานเกษตร ตรงนี้จะมีอยู่2ที่นะหลักๆเลย ข้ามแยกเกษตรก็มีนะ ถ้าเดี๋ยวผ่านไปเจอแล้วจะแวะเข้าไปดู เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันหลักสี่ก่อนครับเอาเน้นหลักสี่ก่อนละ เนี่ยครับพอเรียกรถทีครับเหมือนรถ ทุกคนจอดตาม ชะลอตามโหลด อันตรายครับ ไม่ใช่อำนวยความสะดวกครับ อันนี้ไม่ใช่ดูอำนวยความสะดวกนะ อันนี้คือการยืนรอจัดทึบๆอยู่ครับ ตรงนี้น่าจะแก้ไม่ได้นะครับ แก้ไม่ได้ ถ้าแก้ได้ขั้นคงแก้ไปแล้วล่ะครับไอ้เส้นเนี้ย น่าจะแก้ไม่ได้นะ แก้ยาก เราจะไปเข้าไปใกล้นะครับ เราจะอยู่ห่างหน่อยนะอยู่ห่างหน่อย ให้เจ้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่ไปครับหนูท่านจะเฝ้านะครับเห็นไหม ครับ นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของจราจร งาน นะครับ นี่ครับความขยันครับเป็นไงครับโอ้โหขยันสุดยอดครับ เราต้องนำเสนอครับ เราต้องนำเสนอความขยันของเจ้าที่ โอเคนะครับ เราก็นำเสนอความขยันหน่อยครับ สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เรานำเสนอครับนำเสนอครับเจ้าที่โน่นครับนะ ไอ้บ้า FC เนี่ยเจ้าที่ไปถ่ายรูปเป็นไงครับนี่ ยอดไหมครับนี่เป็นไง นะครับ เปิดกล้องไงเป็นไง ยอดครับน่าจะเป็น FC แล้วนะ ท่านน่าจะเป็น FC เรา เห็นไหมครับ น่าจะเป็น FC เรา เห็นไหมครับนู่น โอ้เป็นไงครับ เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่สองนายครับนี่ มีเจ้าที่คอยถ่ายครับนี่เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ สุดยอดจริงๆครับเป็นไง นี่ แหละครับ เป็นไงครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ ครับโปร่งใสตรวจสอบได้ก็ทำไปครับทำไปเลยครับ ทำไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวกล้องครับ ทำได้ทำเลยครับ ถ้าปฏิบัติชอบปฏิบัติดีก็ทำเลยครับไม่มีใครทำอะไรครับเราก็มานำเสนอครับ ผ่านไลฟ์ให้ประชาชนรับรู้รับทราบครับประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชน ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เราก็ประชาสัมพันธ์ทุกวันนะครับ แต่การ ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราก็ประชาสัมพันธ์เส้นนี้เส้นทึบ แต่ท่านนี่ครับโอ้สุดยอดครับ น่าจะเป็น FC แล้วนะยกกล้องมาถ่าย นี่นะครับดูง่ายครับตำรวจดีตำรวจไม่ดีเราดูง่ายเราก็รู้เลยตำรวจดีตำรวจไม่ดีเป็นยังไงนะ ประชาชนรับทราบรับรู้อยู่แล้วครับ ทำถูกต้องเราก็ ทำไปเลยครับ ไม่ต้องกังวลครับทำถูกต้องทำเลยครับ เนี่ยครับ ไปตอนนี้เจ้าที่น่าจะ แวะกินน้ำกินข้าวแล้วล่ะ ไม่มีใครอยู่ครับน่าจะแวะกินน้ำกินข้าวนะ เนี่ยไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือไม่เหลือแล้วครับไปหมดแล้วครับ น่าจะแวะกินน้ำกินข้าวเข้าห้องน้ำก่อนนะ น่าจะรอให้เราไปก่อนแล้วล่ะครับค่อยออกมาใหม่ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ประจำครับถ้าเราไปปุ๊บเดียวครับท่านจะออกไปยืนใหม่อีกรอบหนึ่ง ให้ท่านไปกินน้ำกินข้าวก่อนรอเวลาครับรอเวลา เห็นไหม กินน้ำกินข้าวสักพักก่อนครับแล้วท่านจะออกมาใหม่ถ้าเราไปกลับไปแล้วนะ ใช่ครับใช่ครับ โอ้แยกนี้ ขยันครับปลูกย่อครับรถเยอะครับ วันหนึ่งนี่จับไม่หมดผมบอกเลยเส้นเนี้ย วันเนี่ย เส้นทึบนี่จับไม่หมดนะครับ นี่ครับเราก็ประชาสัมพันธ์พี่น้องนะเราประชาสัมพันธ์ทุกครั้งครับเราผ่านมาเราไลฟ์เสนอ เราก็ผ่าน ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องรับทราบเส้นทึบเส้นนี้นะครับ แต่ตอนนี้ เจ้าหน้าที่น่าจะไปแล้วครับน่าจะแวะเข้าห้องน้ำกินข้าวกินข้าวกินปลาก่อน ได้เวลาครับได้เวลา ได้เวลา เนี่ยนะครับ พอดีผ่านมาเจอเราก็มานำเสนอให้พี่น้องรับรู้รับทราบว่า เจ้าหน้าที่มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ประชาชนบางคนเขาไม่รู้นะครับว่าเจ้าหน้าที่มายืนทำอะไรเราก็ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่มายืนจับเส้นทึบ ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงนะครับเลนซ้ายเลน1เลน2ให้เข้าเลน3เลน4นี่เราก็ประชาสัมพันธ์ทุกครั้งครับ เจ้าที่ทำถูกต้องก็ทำไปตามระเบียบ ตามหน้าที่ เนี่ยครับ สวัสดีพี่นะครับตอนนี้ น่าจะไม่มี เจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะ แวะไปดูอีกที่แล้วกันตรงแยกเกษตรถ้าเจออยู่เราก็นำเสนอนะถ้าไม่เจอก็เราก็ไม่นำเสนอเพราะมันก็ผ่านอยู่แล้วครับ เราก็ผ่านเส้นนี้อยู่แล้ว ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ใช้รถนะครับ มุ่งหน้าเมเจอร์รังสิตนะครับ หลีกเลี่ยงเลนซ้ายครับ12หลีกเลี่ยงเลนซ้ายนะ หลีกเลี่ยงครับ ออกได้รีบออกครับ เส้นทึบครับ ท่านจะยืนทุกวันครับประจำครับ นอกจากฝนตกนะครับ ฝนตกแรงๆท่านจะไม่มายืน ใช่ครับหน้าไอซีครับ ข้ามแยกหลักสี่มาครับ BTS หลักสี่นะครับ ตรงนี้จะประจำทุกวันครับ เกี่ยวทุกวัน อ่ะเดี๋ยวเราก็นำเสนอว่าตรงนี้ก็เป็น ที่พักของเจ้าหน้าที่จะมีป้อมมีอะไรอยู่ตรงนี้หมดเนี่ยตรงนี้จะเป็นป้อม นะครับ ตรงนี้จะเป็นป้อมเจ้าหน้าที่มีห้องน้ำมี เครื่องครัวมีอะไรครบทุกอย่างครับ ข้างในนี้จะมีครบทุกอย่าง นะครับอ่ะ เดี๋ยวนั้นเราขอจบไลฟ์ดีกว่าครับ ท่านคงน่าจะกินข้าวพักผ่อนกินข้าวกินปลากินน้ำอยู่ เขาเห็นเราคงยังไม่ออกมาครับรอเรากลับก่อนนะ นั้นขออนุญาตสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยครับ เราจะไปต่อแล้วครับ สวัสดีครับ